สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้อยู่กับช่องเมกะTGนะครับวันนี้ก็จะมาสอนทำอินโทรง่ายๆนะครับแบบสวยๆนะครับผมนะฮะอย่างเช่นเหมือนของพี่กันนะก็พี่กันก็ใช้วิธีการทำจากเว็บนี้นะครับก็คือพิมพ์คำว่าทำอินโทรครับแล้วมาที่อันบนสุดเลยครับผม New Intro 3D ลองทำดูว่า Panzoid นะครับผมนะฮะกดเข้าไปที่เว็บเลยครับผม นะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็นี่เห็นไหมเขาจะมีอินโทรให้เลือกครับ กดคำว่า open in clip maker ครับผมสีน้ำเงินเนี่ยกดเลยนะ นี่กดเลยนะครับ แล้วก็เห็นไหมจะมีอินโทรหลายแบบนะครับผมก็จะดูนะ แล้วก็ ถ้าอยากเอาแบบก็เลือกได้นะครับแต่ถ้าอยากเลือกแบบอื่นๆก็กดคำว่า more creation นะครับไอ้ข้างล่างเนี่ยอันนี้บังอยู่เห็นไหมผมนี้นะกดเลย นี่ครับ โอ้โหมีหลายแบบนะฮะจะเอาแบบไหนดี intro Squid Game ไหม <laughs> Template นะผมจะลองใช้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดคำว่า open in clip maker ครับ แล้วก็กดไปที่รูปลูกบาศก์ทางซ้ายครับรูปลูกเต๋าทางซ้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนครับจากคำว่า template เนี่ยให้เป็นคำว่า ใส่ชื่อช่องได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ แล้วเปลี่ยนเขียนคำว่า intro แล้วกันเขียนว่า intro เฮ้ยภาษาอังกฤษดีกว่า intro marker โอเค แล้วก็เปลี่ยนทุกอันเป็น intro marker ครับผมเปลี่ยนใส่ชื่อช่องเราก็ได้นะครับใส่ชื่อช่องเลย MAKER โอเค ให้เราครับลองเล่นดู เราก็อยากจะเซฟอินโทรทำยังไงนะครับก็เลยกดไปที่ทางซ้ายครับรูปดาวน์โหลดนะครับนะฮะตรงนี้ครับกดเลย ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็มีโหมดให้เลือกครับผมเลือกเป็น balance ละกันนะฮะแล้วก็เป็นตามที่เขาบอกเลยนะครับผมแล้วก็กดคำว่า start video render นะฮะ รอ render นะครับ อุ้ยไม่นานไม่นานแป๊บเดียว ไอคนอัดเป็น10 นาทีแล้ว โอ้ยครับทุกคนนะถ้าโหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดคำว่า Download your video ครับกดไปเลย อันนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ แม่มันขึ้นรูปเลยมาเนี่ยเบลอหน่อย แล้วกดไปดูเลยครับที่วิดีโอนะครับจะเป็นไงบ้าง ตัดเสียงออกก็ได้นะครับนะตัดเสียงออกแล้วก็ทำเป็น อินโทรของเราเลยนะครับนะฮะง่ายๆนะครับทุกคนนะฮะสำหรับนี้ก็ นะขอลาไปก่อนนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงครับพี่น้องเฮ้อ